ทาครีมแล้วผิวขาวไวใน 5 วัน 7 วันมันทำได้จริงหรือเปล่า ใครหลายคนที่เห็นโฆษณาแล้วครีมบอกว่าใช้แล้วขาวใน 5 วัน 7 วันเลยนะคะ จริงๆแล้วเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าจริงๆแล้วรอบการผลัดเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยมันจะเป็นรอบเนี่ยประมาณ 28 วันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรอบปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 28 วัน มันถึงจะเห็นผลว่า ครีมแต่ละตัวใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะ แต่ ถ้าเขาจะอาจจะใช้กลไกที่อยากเร่งให้มันเห็นผลไวโดยการหนึ่งก็คือผลัดเซลล์ผิวค่ะ การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้ผิวชั้นนอกของเราเนี่ยนะคะเร่งปฏิกิริยาเนาะทำให้ผิวมันผลัดเร็วกว่าเดิมนะคะ แต่ตัวเนี้ยก็ต้องระวังในคนที่มีปัญหาผิวแห้ง หรือคนที่มีปัญหาว่าถ้าเราทากันแดดอะไรไม่ดีนะคะ ผิวมันก็จะเกิดจุดด่างดำได้ง่าย แล้วก็ยิ่งเกิดฝ้ากระได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย อันดับที่2นะคะเขาก็จะใช้พวกสารนะคะกลุ่มที่เติมความชุ่มชื้นไปเยอะๆค่ะ เพราะเวลาเราเติมความชุ่มชื้นให้ผิวไปนะคะ อย่างเช่นเจ้าพวกไฮยาเนี่ยหรือว่าเวลาน้ำผิวเราเนี่ยมันมีความอิ่มฟูไปด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้ผิวเราดูสว่างใสดูรู้สึกว่าจากผิวแห้งกร้านมันดูชุ่มชื้น มันก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ให้เวลาบางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะใช้สารเร่งผลัดเซลล์ผิวเนาะแล้วก็บวกกับความชุ่มชื้นไปด้วยเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้ดู 5 วัน 7 วันเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ แต่อย่างที่ปันบอกไปนะคะ หากคุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งเนาะถ้าอาจจะต้องดูผลิตภัณฑ์นิดนึงว่ามันมีสารเร่งผลัดเซลล์ผิวมากหรือเปล่าอันนั้นอาจจะไม่เหมาะกับคุณนะคะ คุณอาจจะหันมาดูในการที่เน้นเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ หรือว่าลดจุดด่างดำจากกลไกที่มันเป็นไปแบบธรรมชาตินะคะ อาจจะเห็นผลช้าหน่อยนะคะ แต่เชื่อว่าผิวคุณจะมีสุขภาพดีได้แน่นอนค่ะ